ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบแปด นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันอาจารย์วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเมื่อสักครู่ได้คุยกัน ดาวองค์ใหญ่ๆนะคะดาวตรีเทพไปแล้วคือดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์ค่ะตอนนี้เราจะไปต่อที่ดาวพระราหูนะคะเรียกว่าดาวตรีเทพนะคะคือเทพ ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ดาวพระราหูนะคะเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ ภพที่สิบเอ็ดเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วว่าลาภะหมายถึงลาภผลรายได้ความสำเร็จและก็โคจรมาสถิตที่โคจรย้อนจากมาสถิตที่ราศีมิถุนนะคะซึ่งเป็นภพสัจชะนะคะสัจชะคือภพที่สามหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะ พี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ พี่น้องที่คลานตามกันมาเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางการติดต่อนะคะ การเดินทางระยะใกล้ๆนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พระราหูเนี่ยนะคะมาจากลาภะอยู่โคจรมาที่ภพสหัชชะเป็นภพเรือนที่ดีเพราะฉะนั้นที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ยชาวเมษเนี่ยจะได้รับการติดต่อนะคะ จากบุคคลที่เป็นพระราหูนะคะ เป็นคนที่นำลาภผลรายได้การช่วยเหลือมาให้ท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลาภผลที่ได้มาได้มาจากการติดต่อจากผู้มีอิทธิพลนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีฐานะนะคะ อาจจะอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้
ค่ะ
หรืออยู่ในวงการที่ค่อนข้างที่จะทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพระราหูเนี่ยหรือเกี่ยวกับต่างประเทศก็ยังได้นะคะ ก็ถือว่าให้คุณกับเจ้าชะตาลัคนาราศีเมษก็คือได้รับการติดต่อแล้วก็ได้ลาภได้ผลนะคะ บางท่านเนี่ยทำกิจการเกี่ยวกับการขายของทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็ดีเพราะว่าพระราหูอยู่ภพสหัชชะภพสหัชชะของชาวเมษเนี่ยเป็นราศีมิถุนในเรือนพระพุธแล้วก็เป็นธาตุลมด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่อจะมีการติดต่อแบบรวดเร็วฉับพลัน เกี่ยวกับธาตุลมนะคะแล้วก็อาจจะมีการโปรโมทนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวเมษเนี่ยได้ติดต่อกับเกี่ยวกับการขายทางโซเชียลเน็ตเวิร์กการติดต่อกับผู้มีอิทธิพลให้ลาภให้ผลถือว่าดีเพราะพระราหูที่อยู่ตรงนี้ได้มาตรฐานปกิณกะโชคนะคะก็ถือว่าให้คุณแต่ว่าอีกไม่นานค่ะอาจารย์ชาวเมษต้องระวังแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อีกไม่นานดาวพระราหูก็จะไปสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพ
เป็นภพกระดุมพระ
เขาเรียกว่าราหูค้น
ค้นทรัพย์ค่ะ
หรือว่าล้วงทรัพย์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังระมัดระวังอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ราหูสองสี่ซ้ำแทรกซ้อนสิบสองเป็นพินทุบาทนะคะเป็นพินทุบาทในเรื่องใดนะคะ
ค่ะ
ลาภะมากระดุมพระอภพเรือนดีนะคะแต่ว่าเป็นพินทุบาทในเรื่องการเงินการทองนะคะเพราะฉะนั้นพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวแห่งการหลอกลวงนะคะแต่ว่าก็เป็นในในทิศทางที่ดีเนี่ยเป็นดาวแห่งไหวพริบปฏิภาณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีการใช้เงินมากเป็นพิเศษนะคะก็คือพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาท่านอาจจะอยากได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อยากใช้จ่ายนะคะ อยากได้ของ อยากซื้อของนะคะ
ค่ะ
ด้วยอารมณ์ เอ่อ ที่ลุ่มหลงนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะอยากเอาเงินไปลงทุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังบางท่านเนี่ยอยากจะเอ่อเล่นหุ้นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะอยากลงทุนเกี่ยวกับหุ้นตราสารอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยพระราหูค้นทรัพย์ แล้วมาตรฐานไม่ค่อยสวยค่ะอาจารย์ พระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นนิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลาภะไปเป็นนิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ก็ได้ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดนค้นทรัพย์ด้วยอีกต่างหากนะคะ
อ่า ได้มาเยอะแล้วก็จ่ายไปมาก
ใช่ค่ะอาจารย์
<laughs> ได้เยอะแต่จ่ายไปมากเกิน ล้วงเกลี้ยงกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ให้ระมัดระวัง
อ่า ให้ระมัดระวัง
เออเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสติ
นะคะ
ก็รู้ว่าราหูล้วงทรัพย์หรือค้นทรัพย์เราก็ไม่จ่ายเยอะได้มาเยอะเราก็เก็บไว้เราก็แอบไว้
ใช่ค่ะ ต้องระมัดระวังจะโดนหลอกในเรื่องการเงินการทองจากคนใกล้ชิดด้วยเช่นกัน
นะคะ ค่ะ
เพราะว่าลาภะเนี่ยลาภผลคน เอ่อ มิตรสหายคนใกล้ชิด
อ่า ผู้ให้การช่วยเหลือ
ผู้ให้การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นช่วงที่พระราหูค้นทรัพย์ชาวเมษ
ระมัดระวัง
มีเงินอย่าบอกใครค่ะอาจารย์
ต้องแอบไว้
ต้องแอบไว้
เออเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องแอบไว้นะถ้ามี
นะคะ ต้องแอบอย่าใจอ่อน
เออ อย่าใจอ่อน
นะคะ
ไม่ใจอ่อนแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่เสียรู้
ไม่เสียรู้
ห้ามเสียรู้
ใช่ค่ะ
<laughs> เก็บไว้ดี
ใช่ค่ะ
แอบไว้แน่นเลย
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เดือนหน้า
ค่ะ สิบกันยาหกสาม
เดือน สิบกันยาหกสามนะคะ ดาวพระราหูจะโคจรย้อนจักรไปสถิตที่ราศีพฤษภ มาตรฐานก็เป็นนิจนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเป็นเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์หรือราหูค้นทรัพย์นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะใช้จ่ายเงินได้เยอะ
ค่ะ
จ่ายมาก
อยากใช้เงินอยากใช้จ่าย
ได้มากจ่ายเยอะไปอีกประมาณนี้นะคะ
นี่ก็เป็นแล้วนะคะอาจารย์ กระแสพระราหูมาเริ่มเริ่มอยากได้สิ่งของนะคะ
อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มแล้ว อ่า <laughs> ตามดวงเลยนะคะ
ตามดวงเลยค่ะ ก็คือ เอ่อ เราสังเกตดวงดาวนะคะค่ะ
เออเออ เราสังเกตดูว่า แล้วก็เป็นจริงตามนั้นนะคะ
เป็นจริง
เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษก็ให้ระมัดระวังเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจป้องกันไว้ดี
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ป้องกันไว้เกิดว่าเรามีเงินเนี่ยเราไม่ใช้จ่ายมันก็ยังอยู่ครบนะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่าล้วงทรัพย์ค้นทรัพย์อาจารย์ก็เก็บไว้ไม่ต้องบอกใครนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ลงทุน
เพราะถ้าอาจารย์บอกเดี๋ยวจะยืมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ เราไปต่อที่ดาวอีกองค์เลยค่ะ คือดาวพระมฤตยูนะคะ
ค่ะ แต่อยู่นะคะ
ดาวมฤตยูเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะเช่นกันนะคะ ตอนนี้โคจรมาทับลัคนาเกิดนะคะ
ค่ะ
ดาวพระมฤตยูเนี่ยหมายถึงพูดผีปีศาจวิญญาณ เทพารักษ์นางไม้ เกี่ยวกับสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
ทายภัยอาเพศทายมฤตยูตอนนี้ มฤตยูจะส่งผลยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ มฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งบาปเคราะห์
ค่ะ
นะคะ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลันฉับไวไม่คาดฝันเกินต้านทาน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระมฤตยูทับลัคนาชาวเมษเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเมษจะมีวิถีชีวิตนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเคยทำอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอมฤตยูมาทับเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะการใช้วิถีชีวิตหรือการทำมาหากินนะคะ หรือการดำเนินชีวิตของท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเมษมีการเปลี่ยนแปลงถ้าในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
คือบางท่านเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ หรือบางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ดาราศาสตร์นะคะหรือบางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศตรงนี้ให้จุดดีกับชาวลัคนาราศีเมษ
ค่ะ
แต่บางท่านเนี่ยที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยก็จะถูกให้เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่พระมฤตยูทับลัคนาชาวเมษเนี่ยท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นเนื่องจากพระมฤตยูมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้ลาภผลนะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ในสิ่งเกี่ยวกับนวัตกรรมในสิ่งเกี่ยวกับสิ่งแปลกใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าให้คุณกับชาวลัคนาราศีเมษแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ
เป็นดาวแห่งพูดผีวิญญาณต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมษต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ภัยเชื้อโรคโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมีภัยเกี่ยวกับโควิดนะคะ สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเมษจะต้องระมัดระวังไปไหนนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละที่เนี่ยต้องป้องกันตัวเองเป็นอย่างมาก
ค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นนะคะมาก มีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าลัคนาอื่นนะคะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ดาวพระอังคารมาร่วมกับดาวพระมฤตยูที่ราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์นะคะ
นะคะระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่านะคะพระมฤตยูเนี่ยยังอยู่อีกนานค่ะอาจารย์ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพระอังคารเองค่ะอาจารย์
ค่ะ
ปีนี้มีปัญหานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ยังโคจรปกติอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ในช่วงกันยายนนะคะอาจารย์ ดาวพระอังคารจะเดินโคจรถอยหลัง
เริ่มจะ ค่ะ
นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบแปด กันยายนไปเลยนะคะ
ค่ะ
เดินเดินโคจรถอยหลังที่ราศีเมษแล้วก็พักข้ามราศีไปที่ราศีมีนเนี่ยในวันที่
ค่ะ
เก้า ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยมนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงตั้งแต่
ค่ะ
สิบแปด กันยายนที่พระอังคารถอยหลังเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ อ่าระมัดระวัง
นะคะ ต้องระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมพร้อม
ค่ะ
นะคะ มีสติ
ค่ะ
ค่ะ
สติมาปัญญาเกิด
ใช่ค่ะ
สติ
เตลิดจะเกิดปัญหานะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ อาจารย์ดารวรรณเอง ท่านเป็นชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ดาวันเนี่ยบอกได้ถูกต้องเลยนะคะ
ถูกต้องเพราะว่า
<laughs>
ช่วง สอง ปี สอง เดือนที่ผ่านเอ่อคือพระอังคารเนี่ยจะโคจรไม่ปกติเนี่ยครบรอบหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งครั้งเนี่ยสองปี สอง เดือน
ค่ะ
คือเราสังเกตย้อนไปเมื่อ สอง ปี สอง เดือนที่ผ่านมาที่แล้วที่พระอังคารพักถอยหลังเนี่ย
ที่แล้ว ค่ะ
ก็ไม่ค่อยจะดีในเรื่องสุขภาพนะคะ
กับสุขภาพ อ่า
เมื่อดาวโคจรดาวประจำตัวโคจรถอยหลังเนี่ยหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยอ่อนกำลัง
ค่ะ
นะคะ ต้องระมัดระวังใช่ค่ะ
ไม่มีแรง
แล้วเป็นระยะเวลาที่นาน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ
อ่านะคะ นี่คืออิทธิพลของดวงดาวนะคะ ที่สถิตอยู่ที่ราศี เมื่อสักครู่ก็ดาวมฤตยูสถิตที่มฤตยูโคจรสถิตที่ราศีเมษนะคะ
มฤตยู
แล้วก็ร่วมกับดาวพระอังคารก็ระมัดระวังสุขภาพนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไปต่อที่ดาวอีกองค์อาจารย์ชอบดาวอะไรคะ
ดาวพระศุกร์ค่ะอาจารย์
ดาวพระศุกร์นะคะ พระศุกร์ตอนนี้โคจรในภพที่สามนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าได้
ได้ปทุมเกณฑ์
ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นภพกระดุมพระ แล้วก็อีกเป็นเจ้าเรือนหนึ่งก็เจ้าเรือนปัตตนิภพที่เจ็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระดุมพระหมายถึงอะไรคะอาจารย์
กระดุมพระหมายถึงทรัพย์สินเงินทองนะคะ
ค่ะ
รายได้หลักนะคะค่ะ
อ่าแล้วก็อีกภพก็ภพปัตตนิ ปัตตนิหมายถึง
ปัตตถิหมายถึงคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานนะคะ คู่สัญญา
อ่า ตอนนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตที่ราศีมิถุน
ค่ะ
ซึ่งมาร่วมกับดาวพระราหูเนี่ย คู่นี้ก็เรียกว่าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะถ้าเราดูดาวพระศุกร์อย่างเดียวก่อนนะคะ
ค่ะ
พระศุกร์เนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์ในช่วงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวเมษเนี่ยในเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะคะดีนะคะก็คือเอ่อพระศุกร์เป็นสามแก่ลัคนาเนี่ยดีในเรื่องการติดต่อนะคะเพราะว่าภพที่สามเนี่ยภพสหัชชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนำลาภนำผลมาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดุมพระมาสหัชชะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เงินจากการติดต่อนะคะ ได้ลาภได้ผลนะคะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิมาสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เงินจากคู่ครองคู่ส่วนแนะนำมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เมษเงินดี
ค่ะ
แต่สุขภาพต้องระมัดระวัง
ค่ะ เออ
นะคะ แต่สิ่งที่ยังต้องระมัดระวังอีกก็คือดาวพระราหูค่ะอาจารย์ ยังอยู่บ้านเดียวกับพระศุกร์
เออ ค่ะ มาร่วมกัน
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ ระมัดระวังในเรื่องการโดนหลอกลวง
ค่ะ
ความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ความลุ่มหลงในเรื่องความรัก การโดนหลอกในเรื่องความรักด้วย
เออ ค่ะ
นะคะ ซึ่งขณะนี้องศาเนี่ยก็ได้ห่างกับพระราหูมาในช่วงหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะค่ะ
ก็จะได้เงินได้เงินจากคู่ครอง
ได้เงิน ค่ะ
ได้เงินจากหุ้นส่วน
ใช่ค่ะ
ได้เงินจากมิตรต่างเพศอะไรก็ตามประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากดาวพระศุกร์เมื่อสถิตอยู่ภพที่สามเรียกว่าปทุมเกณฑ์นะคะ อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะ เด็กที่เกิดณเวลาช่วงนี้ ดาวพระศุกร์ให้คุณ
ให้คุณค่ะ
ดาวพระศุกร์เป็นสาม
ใช่ค่ะ
นะคะ โชคดีที่ว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูตอนนี้อง องศาก็ห่างกันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะแต่สถิตราศีเดียวกันแต่องศาก็ห่างกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีจุดที่ดีด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ
คือตอนนี้ขณะนี้เนี่ยพระราหูเล็งพระเสาร์ พระศุกร์เล็งกับพระพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เอ่อคู่มิตร
ได้ทั้งคู่มิตรใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ได้ทั้งคู่ทรัพย์คู่โชค
อ่า โอ้ดี
ตรงนี้เป็นจุดยังเป็นจุดที่ในเรื่องการเงินการติดต่อรับผลของชาวเมษเนี่ยดีอยู่
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็อาจจะได้คู่ด้วยอาจารย์ช่วงนี้ได้คู่ด้วยเพราะว่าพฤหัสกับศุกร์เนี่ยคู่นี้ก็เรียกว่า
ได้คู่ คู่ทรัพย์คู่โชค
คู่ทรัพย์คู่โชคได้คู่ได้เงิน
ได้เงิน
ได้ทรัพย์ได้ลาภ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากผู้หลักผู้ใหญ่จากคู่จากจากมิตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อดาวพระศุกร์กับพระพฤหัสดาวพระศุกร์กับพฤหัสเนี่ยเล็งกันคู่นี้นะคะดาวพฤหัสเล็งกับพระศุกร์
ค่ะ
นะคะพฤหัสทปยองศุกร์ต้องคณิธานสุรท้าวมัคควานจรปรอมอสุราทะข้ออบอระองคะอนงพนิดาจากวัยพระจิตราจรสูทิพวิมานจะได้ลาภได้คู่อาจารย์
ใช่ค่ะ
ได้ของดีๆ
ได้ของได้รับความนิยมชมชอบ
ได้รับความนิยมได้รับความชื่นชมยกย่องได้รับการชื่นชื่นชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดีขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ดาวันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะคือดาวให้คุณนะคะแล้วก็ดาวพระเสาร์กับพระราหูคู่นี้ก็เรียกว่าคู่มิตรใหญ่ก็
ใช่ค่ะ
ได้ลาภอีกเช่นกันนะคะอันนี้ก็สองคู่แล้วคู่มิตรคู่มิตรกับคู่
ได้ลาภ ใช่ค่ะ กับคู่คู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ
คู่ทรัพย์คู่โชคนะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษช่วงนี้ก็มีในสิ่งที่ดีก็เยอะๆ
ค่ะ
ก็เยอะแยะ
แต่ระวังสุขภาพ
ให้ระวังดูแลสุขภาพเป็นพิเศษระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ค่ะ
ระมัดระวังอุบัติเหตุระมัดระวังเกี่ยวกับข้อเข่าระมัดระวังเกี่ยวกับ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อสุขภาพตนเองให้ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษณระยะเวลานี้นะคะ
เป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ
ไปต่ออีกดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวพระ
ค่ะ ขณะนี้มีดาวพระอาทิตย์
อ่า
กับพระพุธ
อ่าดาวเราเอาดาวไหนก่อนคะอาจารย์
อ่าได้ค่ะ
คะ
ดาวพระพุธแล้วกันค่ะอาจารย์
อ่าดาวพระพุธนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพุธวันนี้ได้มาตรฐานดีเป็น
มหาจักรราชาโชค
สองตำแหน่งเลยควบสองตำแหน่งเลยนะคะ
ค่ะ ก็ยังมีเป็นอุจจาวิราชด้วยนะคะอาจารย์
อ่านะคะ ตำแหน่งดีทั้งนั้นเลยนะคะแต่ดาวพระพุธมาจากเจ้าเรือนสัชชะภพที่สามเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็บอกไปแล้วแล้วก็เจ้าเรือนอริภพที่หกอริหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อริปัญหาอุปสรรคการแก้ไขศัตรูคู่แข่งหรือเอ่อหนี้สินความเจ็บป่วยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ดาวพระพุธมาสถิตที่ราศี
สิงห์ค่ะ
ได้ตำแหน่ง
อ่าดีค่ะ
ดี ตำแหน่งราชาโชค
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ สหัชชามาปุตตะ ขณะนี้นะคะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเอ่อเจรจานะคะ ในเรื่องการลงทุนหรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆให้ผลดีมากนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีทำอะไรเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะมีการติดต่อกับบุตรบริวารแล้วก็ให้โชคให้ลาภนะคะในช่วงนี้การพูดการเจรจาติดต่อของชาวเมษถือว่าดีมากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับบุตรบริวารด้วยเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนอริมาปุตตะด้วยระมัดระวังความขัดแย้งในเรื่องการพูดนะคะแต่สามารถผ่านพ้นไปได้เนื่องจากพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคหมายถึงว่าการพูดเนี่ยจะได้รับความชื่นชอบได้รับความนิยมได้โชคจากการพูดนะคะเพราะพระพุธก็ไม่ได้อยู่องค์เดียวด้วยค่ะอาจารย์กุมกับพระอาทิตย์คู่นี้เป็นคู่วิชาการเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านพ้นไปได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วก็
หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ พวกเราทั้งสองนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ และก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่นะคะ และก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ และก็ขอให้โชคดีรวยๆเจอแต่สิ่งดีๆทุกๆวันในชีวิตนะคะ ไม่ว่าราศีไหนลัคนาราศีไหนนะคะ ขอให้รวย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 แล้วก็มีความสุขทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองนะคะอาจารย์ดาวันงามศรีโรจนกุลดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ